อ้าว สวัสดีค่ะ พบกับอุ้มซังคนสวยเหมือนอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการภาษาพา และในวันนี้นะคะ อุ้มซังก็จะมาพูดถึงเรื่องคำซ้อนค่ะคำซ้อนคืออะไรเอ่ยคำซ้อนก็คือ การนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะ มาเรียงต่อกัน และจะก่อให้เกิดความหมายใหม่นั่นเองค่ะ
สาเหตุของการเกิดคำซ้อนนะคะก็คือเกิดจากภาษาไทยเนี่ยบางคำมันก็สั้นเกินไปทำให้การสื่อสารเนี่ยไม่ชัดเจนดังนั้นเนี่ยเราก็คือเราก็จะนำคำที่มีความหมายเหมือนกันมาซ้อนกันเพื่อทำให้มีความหมายชัดเจนยิ่งมากยิ่งขึ้นเช่นคำว่าขัดขวางและขัดถูค่ะ
ครับคำไทยนะครับเป็นคำที่มีคำพ้องเสียงมาก อาจจะทำให้แบบเข้าใจความหมายได้ยาก จึงต้องมีการซ้อนคำนะครับ เพื่อให้เข้าใจความหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่น ค่า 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 ค่าแรกคือ ค่าฟัน ค่าที่สองคือ ค่างวด ส่วนค่าที่สามนะครับ เอ่อ ค่าทาสครับ
ค่ะคำไทยนะคะเป็นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ซึ่งถ้าเสียงวรรณยุกต์เนี่ยนะคะผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยก็จะทำให้ความหมายเนี่ยนะคะเปลี่ยนอย่างเช่นคำว่า เสือ เสือ แล้วก็เสื้อค่ะ เสือก็คือเสือสาง เสือก็คือเสือสาดและเสื้อก็คือเสื้อผ้านั่นเองค่ะ
คำไทยส่วนใหญ่นะคะส่วนมากจะเป็นคำที่มีพยางค์เดียว
ปกติปกติไหม
จึงทำให้ฟังไม่ทันนะคะ เราเลยนิยมนำคำซ้อนเข้ามาด้วยค่ะ
อย่า ด้วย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 
เช่น ปัดกวาด ขัดขวาง คอยท่าค่ะ
น่ารักเลย
คำไทยส่วนใหญ่นะคะ จะมีคำต่างประเทศมาปะปนอยู่ด้วย และในช่วงแรกๆก็จะทำให้บางคนไม่รู้จักว่ามีความหมายว่าอย่างไรค่ะ เราจึงนิยมนำคำไทยที่มีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะคะ มาซ้อนเพื่อให้มีความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เช่นคำว่า เขียวขจี ทรัพย์สิน และก็รูปร่างค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูชนิดของคำซ้อนนะคะหนึ่งก็คือการซ้อนเพื่อความหมายค่ะ การซ้อนเพื่อความหมายก็คือการนำคำมูลที่มีความหมายเหมือนกัน ตรงกันข้ามกัน และใกล้เคียงกันมาวางชิดติดกันค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็คือความหมายเหมือนกันค่ะ
ตัวอย่างคำเหมือนเสือสาด
ตัวอย่างคำเหมือน เหาะเหิน
พูดจา
จิตใจ
ข้าทาส
ทรวงอก
อ้วนพี
ใหญ่โต
หนึ่งจุดสอง ความหมายใกล้เคียงกัน และอันสุดท้ายนะคะก็คือความหมายตรงกันข้ามกันค่ะ
ตัวอย่างคำสอน
ตัวอย่างคำซ้อน
คัดเลือก
แนะนำ
เกรงกลัว
ขัดขวาง
ท้อแท้จริงจังตูมตาม
ราบคาบ จิ้มลิ้ม แร้นแค้น
ออดอ้อน อัดอั้น เพลิดเพลิน
ทึกทักปราบปรามเสียดสี
หอมเผายากเย็นอับอาย
ซุกซน เยาแหย่ ชิงชัง
Come te po' capì chi te vo' bene?